คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคนะคะมื้อนี้เป็นมื้อดีค่ะ เอฟ ซี มื้อหวยออกนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันกันทุกคนนะคะขอให้มีโชคมีชัยกันทุกคนค่ะมื้อนี้ก็จะพาน้องภูมิมาจับเลขบักหลอดนะคะก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะก็มาลุ้นกันเลยค่ะน้องภูมิก็จะจับแล้วค่ะ น้องภูมิจับไหมลูกหืมถูกไหมหวยวันนี้ถูกไหมหืม
มัมถูกไหมถูกไหม
ไม่
ถูกไหมถูก
ถูกรวยไหมวันนี้
ถูก รวยไหมรวยไหมรวยไหมรวย
โชค
รวยโจก
<laughs>
รวยโจกรวยโจก
รวยโจกเหรอลูก นะคะ ได้สองแล้วค่ะ
อืม
จะเอาจับอีกจับอีก
แม่ง
จับอีกเอาวันนี้เด้อหวยวันนี้อ่ะแม่จะเปิดให้ เอฟ ซี ดู
แม่ง
สองห้าเด้อค่ะ อีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งจับอีกตัวหนึ่งจับอีกตัวหนึ่งเร็วสองห้าเจ็ดเด้อค่ะ เอ้าน้องภูมิก็มาฉี่ไปทะเบียนรถคันนี้เก่าวสัน เอฟ ซี เอาจับรวยอะไรนะ
รวยโจก
รวยอะไรนะลูก
รวยโจก
โอ้ยรวยโจกเหรอ เนี่ยค่ะ ในส่วนของลอตเตอรี่ที่น้องภูมิจับวันที่สิบหกก็คือมื้อนี้เด้อค่ะ ให้น้องภูมิจับบักหลอดคือจังทุเทียที่ผ่านมาเด้อค่ะ จับบักหลอดคือจังทุเทียที่ผ่านมาเลขน้องภูมิก็ได้เข้ามาสองงวดแล้วค่ะจับบักหลอดงวดนี้ได้สองห้าเจ็ดเด้อค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แอดก็จะนำเสนอตัวเลขดีเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ กะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อค่ะ เย็นนี้รู้กันค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกท่านค่ะ สำหรับเลขที่น้องภูมิจับได้กะสองห้าเจ็ดนี่แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟ ซี ในส่วนของตัวเลขน้องภูมิ ตัวเลขน้องภูมิจับจับบักหลอดเด้อค่ะ กะได้ได้ตัวเลขออกมาแล้วค่ะ ก็คือสองห้าเจ็ดเด้อค่ะ ฝากกันไว้ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ กะขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัยเด้อค่ะ